สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผม X Fishing นะครับ หายไปนานครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยครับผม ทำงานด้วยแล้วก็ แห้วด้วยครับผม ช่วงนี้นะแห้วตลอดเลยนะครับ วันนี้ก็จะพามาตีปลาช่อนเหมือนเดิมครับ อีกเช่นเคยนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปชมกันครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่าครับวันนี้ เพราะแห้วมาตลอดเลยครับผม ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ช่วงนี้ปลาไม่กัดเลยนะ แปลกมากเลย โอเคครับผม ไปลุยกันเลยครับ นั่นไง เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โดนแล้วครับ ไอ้ย่า โอ้โห โดนครับ โดน อยู่ครับ ยังอยู่นะ เขาไม่ขยับเลยนะ ยังอยู่ครับ โอ้ยไซส์ใหญ่ครับ โอ้เต็มปากครับ โอ้ไซโลได้นะเนี่ย ไหนกล้องถ่ายไหม โอ้ถ่ายอยู่นะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับต้องขออภัยเสียง รบกวนด้วยนะครับผม เสียงเครื่องปั๊มน้ำครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับเนี่ย กัดเต็มๆครับ ยังไม่ได้ตัวนะฮะเดี๋ยว ไปดูกันข้างบนนี้ครับผม รอดแห้วแล้วครับน้าเอ็กซ์วันนี้น้าเอ็กซ์รอดแห้วแล้วนะครับ หลังจากที่แห้วมาโหบ่อยมากครับช่วงนี้ โอเคครับ1แต้มครับ กัดเป็น กิ้งก่าทองของผมครับกิ้งก่าทวินมินิครับกิ้งก่า โอ้ย ไซส์สวยๆเลยนะครับ ก็ เกือบฝ่ามือเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคครับ โอ้ยาวก็ศอกฝ่านะฮะ โอเคครับผม พอจะ ได้นะครับตีอยู่พักหนึ่งนะครับผม โอ้ ตีอยู่พักหนึ่งครับ รอดแล้วโอเคนะครับผม1แต้ม ฮะ ไซส์สวยๆเลยนะครับเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะผมดูที่ gripper ผมมีที่ชั่งอยู่นะฮะ ประมาณ โลครับ เดี๋ยวนะ โล2ขีดนะครับผมประมาณโล2ขีดนะครับ โอ้โหสุดยอดมากครับผม โอเคครับ มีอีกนะครับเนี่ย ผมขี่เลาะเข้ามาเรื่อยๆครับก็คือ ก็ วันนี้วันหยุดงานนะครับก็เลาะเข้ามา เจอครับก็ดันน้ำใส่อยู่ 2-3 ตัวนะครับแต่ว่าไม่กัด อันนี้ออกมาชาร์จเลยครับผม หน้าปั๊มนี่ มีตัวเป็นกัดแน่นอนครับหน้าปั๊มนะหน้าปั๊มน้ำนะฮะ โอเคครับผมไปชมกันต่อครับเดี๋ยวขอเก็บปลากันครับผม โอเคครับผมลุยต่อนะครับ ที่มันกัดอยู่ตรงช่วง ปั๊มตรงนี้ครับ ตรงกอหญ้านู้นนะเนี่ยนะมันจะมีหญ้าโผล่ออกมา กัดอยู่ข้างในนะครับชายๆหน่อยนะติดหญ้าครับเมื่อกี้นึกว่างัดไม่ออกแล้ว คันผมที่ใช้นะครับมันเป็นคัน ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับเนี่ย นะ อ่านไม่ออกนะครับ เป็นคัน2ท่อนนะครับ ลูกผสมครับผม2คันอยู่ในคันนี้คันเดียวครับ <laughs> เป็นลูกผสมนะฮะ ก็เกือบงัดไม่มาเหมือนกันเพราะติดหญ้าตรงนู้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ โอเคครับผมเจอทางเข้าแล้ว สวยครับ ลองดูนะ แต่ค่อนข้างรกครับ อุปสรรคเยอะนิดนึง ปลาวิ่งไปชายหญ้าเนี่ย อุ้ยโห กัดนะครับกัดตรงนี้ กัดยังไงเนี่ย กัดข้างๆโอ้โหลม โอ้ย กัดข้างๆฝั่งครับเหยื่อกำลังจะขึ้นนะ กัดข้างฝั่งเหรอ หายไปเลย หมายสวยนะครับแต่ว่าเสี่ยงนะ เสี่ยงต่อการที่ว่า ดึงเข้าหญ้านะหญ้าเหนียวนะฮะอันนี้ โดน โดนครับ โอ้กัดละมุด อ๋อติดกอหญ้าครับ มาแล้วมาแล้ว โอ เคครับเต็มปาก โอ้ย ใสสวยอยู่ครับ โอ้ ได้ก็ตีอยู่พักนึงครับผม โอเคครับเต็มปากครับใสสวยเลยครับอ้วนตุ๊บเลย โอ้ ยอดครับ gripper ก่อน ไซส์นี้น่าจะครึ่งโลได้ครับผมเนี่ย อ้วนมากครับ นี่ครับอีกหนึ่งแต้มนะครับผมวันนี้ ก็เป็น นี่ครับเต็มปาก กิ้งก่าทองของผมนะครับผมตัวหมานครับ โอ้ย แต้มที่สองครับ ประมาณสัก 4-5 ขีดได้นะครับผม โอเคนะครับ แต้มที่สองมาแล้วครับผม แล้วใกล้ได้เวลาที่จะต้องไปทำธุระต่อนะครับแหมปลาก็กำลังกัดนะครับผม แต่ก็เคี่ยวอยู่นะครับผม ขึ้นวิ่งน้ำอยู่หลายตัวครับแต่ว่ากัดยากมาก ตื้อครับต้องตื้อ โอเคครับผม แต้มที่สอง สุดยอดมากครับผม ทำได้แล้วครับหลังจากที่แห้วมาเป็นอาทิตย์ แห้วมาหลายวันนะครับผมช่วงนี้ โอเคครับแต้มที่สอง เหยื่อที่ใช้ก็เป็นทวินมินินะครับกับคันเบ็ดลูกผสมนะครับผม <laughs> สองคันรวมเป็นหนึ่งนะครับ โอเคครับผมก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวพอมีเวลาอยู่นะเดี๋ยวจะ ลุยต่อนะครับผม เนี่ยกัดตรงนี้เองครับเนี่ยข้างๆเนี่ยใช่ไอ้ป่าตรงนี้ครับ ผมเห็นมันขยับตั้งนานแล้วตรงนี้แต่ตีแล้วมันไม่กัดนะ ก็เลยลองขยับเปลี่ยนทางตีเอาครับผม เปลี่ยนทางแล้วนี่ยังมีอยู่นะครับในช่องนี้มันรกครับมันเป็นทางน้ำเข้าไปนะมันเป็นช่องน้ำเข้าไปทางนี้ ก็ยังมีขึ้นนะยังมีขึ้นอยู่หลายตัวแต่กัดยากครับผม ถือว่าเป็นหมายเด็ดเลยก็ว่าได้นะครับหลงเข้ามานะก็ขี่เข้ามาเรื่อยๆครับ เห็นมันเป็นป่าครับก็เลยมีทางรถวิ่งนะก็เลย ขี่เข้ามาเรื่อยๆลองดูนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลุยต่อครับ ครับ ลุยต่อนะ พอมีเวลาอยู่ครับ ตีไปตั้งไกลนะครับกัดใกล้ๆนี่แหละ น่าจะไม่กัดแล้วมั้ง ลมมาแล้วครับ ไม่ดุนะครับปลาที่นี่ เดี๋ยวมันดุจะเลิกดุไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคครับ ได้เวลาอันสมควรนะครับผม สรุปแล้วก็ได้ไป2แต้มนะครับผม ค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ ต้องไปทำธุระก่อนนะฮะผม โอเคครับ อุ้ยโอ้ มือไม้อ่อน หายเหนื่อยหายท้อเลยนะครับผม จากที่ว่าตีมาไม่เคยได้ปลาเลยนะ เหี่ยวทุกวัน ถ้าสภาพอากาศช่วงนี้ก็อย่างว่าครับ เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝนนะครับผม ปรับสภาพไม่ทันเลยนะฮะ พี่ๆนะถ้าเจอสภาพอากาศแบบนี้นะครับผม ภาคไหนจังหวัดไหนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม โรคร้ายก็ระบาดนะครับ เก็บปลาก่อน โอเค2แต้มครับ โอเคครับผมผลงานวันนี้นะครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ หายเหนื่อยครับผมนี่ครับครึมๆมาแล้วนะ เหมือนฝนจะลงอีกแล้วนะครับผมเนี่ย ถังครับเป็นถังทำเองนะครับผม <laughs> ใช้งานได้ครับผมไม่สวยนะครับแต่ว่าเน้นใช้งานครับผมเพราะว่านะ ใส่ปลาได้โอเคครับ <coughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม จัดไป2แต้มนะครับ โอเคครับไซส์ก็พอได้นะครับ ไซส์โล1แต้มแล้วก็ประมาณสักครึ่งโลได้นะครับ แต้มหนึ่งก็ หายเหนื่อยครับผมจากที่ว่าแห้ว ทุกวันเลยครับเช้าขนาดตอนเช้านะผมไปตีก่อนเข้างาน ก็ไม่ได้นะครับเย็นกลับมาก็ไม่ได้นะครับผม วันนี้วันหยุดพอดีครับผม ก็ลองขี่เลาะดูครับในปงในป่านะครับข้างทาง เข้ามาเจอหมายนะครับ หมายเด็ดเลยนะครับผมโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับผม นะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม แต่ช่วงนี้ผมก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าติดงานนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะ หามาลงให้คุณผู้ชมได้ชมแน่นอนครับหาผลงานมาให้ชมนะครับผม โอเคนะครับ แต่ช่วงนี้แห้วครับผมแห้วบ่อยมากโอ้กระป๋องเต็มบ้านแล้วครับแห้วกระป๋องนะฮะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โอเคครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ